ทำเพจมาตั้งนานไม่ปังเช็ค สาม สิ่งนี้ด่วนค่ะ หนึ่งเลยคอนเทนต์ที่คุณใช้เขียนทุกวันนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ดีและมีคุณภาพมากพอหรือเปล่า ย้ำเลยนะคะว่าการทำการตลาดยุคนี้สิ่งสำคัญเนี่ยหลายธุรกิจหลายแพลตฟอร์มเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์กันหมด แล้วก็มีคนผลิตสื่อออกมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเป็นไลฟ์การเขียนคอนเทนต์ให้ความรู้ เพราะฉะนั้นยุคนี้สิ่งที่คุณต้องย้ำคือคุณภาพค่ะ คุณต้องมีคุณภาพมากกว่าปริมาณ ย้ำนะจ๊ะ ต้องเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ คอนเทนต์ที่คุณทำต้องเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเท่านั้นนะจ๊ะ ยิ่งถ้าคุณทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพบวกกับปริมาณเยอะ จะยิ่งทำให้เพจคุณเนี่ยโตเร็วโตไว สองเลยก็คือภาพที่คุณใช้สื่อสารกับลูกค้าเนี่ยค่ะ เป็นภาพที่สวย เป็นภาพที่ดีและเป็นภาพของคุณเองไหม อย่างของครูเองเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามหลายคนเลยนะคะ ก็คือไปก๊อปปี้เอาภาพมาจาก Google แล้วก็เอามาโพสต์ ซึ่งมันไม่ใช่คุณแค่คนเดียวที่ทำหลายๆ คนก็ทำแบบนี้ แล้วคุณคิดเอาเพจคุณจะมีความแตกต่างกว่าคนอื่นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราจะทำให้เพจเราปัง เราต้องสื่อสารแบบมีคุณภาพ และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และหนูจะทำยังไงคะครูให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลย ก็คือการสร้าง personal branding ค่ะ คือข้อที่ สาม คุณจะต้องสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ คุณจำไว้เลยนะคะ การสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ ขายอะไรก็ขายได้ ถ้าคุณขายตัวคุณเองเป็น แบรนด์คืออะไรคะ แบรนด์คือการสื่อสารออกมาให้คนรู้ว่าเราเป็นใคร แบรนด์คือการสื่อสารออกมาให้คนรู้ว่าเราขายอะไร แบรนด์คือการสื่อสารออกมาให้คนรู้ว่าวันนี้เราออกมาให้อะไรใคร เราต้องสื่อสารให้คนจดจำเราได้ ถ้าเราสื่อสารออกไปให้คนจดจำเราได้ มันจะกลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเอง นี่แหละค่ะคือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเพจคุณทำมานานแล้วแต่ไม่ปังสักทียังไม่มีคนติดตามสักที เช็ค สาม สิ่งที่ครูบอกค่ะ คอนเทนต์ที่คุณผลิตต้องมีคุณภาพนะคะสองเลย ภาพที่คุณใช้สื่อสารต้องเป็นภาพที่สวย ภาพสวยคือภาพอะไร ภาพคุณเองนี่แหละ แล้วภาพต้องสว่าง อย่าไปใช้ภาพที่แบบไปก๊อปปี้คนอื่นมา อันนั้นไม่เอา และ Facebook จะปรับการมองเห็นของคุณด้วย สาม เลยนะคะ ปั้นแบรนด์ตัวเองให้เป็น ขายตัวเองให้เป็นขายอะไรก็ขายได้ อย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆ ที่ทำให้คุณสวยขึ้น และคุณดังและรวยขึ้นจากการปั้นแบรนด์ครูธัญสอนปั้นแบรนด์ค่ะ